ก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับหนึ่งซีซั่นของรายการ Biker Journey ของเรา ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการทุกท่านนะครับที่แนะนำสถานที่เที่ยวดีๆหรือว่าสถานที่เที่ยวสวยๆเข้ามายังรายการของเราครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนเพจทาง Facebook ของทางรายการ ซึ่งตอนนี้ทำให้ยอดกดไลค์เนี่ยมีมากเกินกว่า หนึ่งหมื่น ไลค์แล้วครับสำหรับในซีซั่นใหม่นะฮะทางรายการ Biker Journey ของเราอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมกับทางรายการเรามากขึ้น คุณผู้ชมหรือว่าก๊วนมอเตอร์ไซค์กลุ่มใดนะฮะสามารถแนะนำสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจเข้ามายังรายการของเราได้เราสัญญาว่าเราจะออกไปพบกับคุณและไปขี่รถท่องเที่ยวกันครับ
Feel good. Well, trouble all around, trouble with the P T A. Tell me what you gonna do, taking all our highs away.
อย่างที่ผมบอกไว้ในรายการครับว่าทางรายการ Biker Journey ของเราอยากจะขยายสังคมนักบิดให้มีขนาดกว้างมากขึ้นด้วยการออกไปพบเจอกับเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าคุณผู้ชม ดังนั้นในวันนี้ผมจึงนัดกับพี่ๆกลุ่มหนึ่งไว้ครับเดี๋ยวเราออกไปเจอกับเขากันดีกว่าครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาเจอกับพี่ๆที่นัดกันไว้วันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ผมชื่อเสกครับผม ชื่อท็อปครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่
นครปฐมครับ
โอเคครับพร้อมไหมครับพี่ท็อป
พร้อมครับผมพร้อมนะครับ
พี่เสกพร้อมนะพี่ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
Well, something going down right here in the neighborhood. Yeah, something going down. We gonna wish we really should. Don't you lose your head. I'll make your heart feel good. Well, trouble all around, trouble with the P T A. Tell me what you gonna do, taking all our highs away. So now they turn you around, but mama, not today. Well, come on, little baby, let's call it rock and roll. Yeah, come on, little baby, let's call it rock and roll.
Gonna get a good feeling right down to your soul. Guitar! Now your papa's getting down, mama's saying you're no good. Oh, baby, it's a shame, it's never really understood. How a dose of rock and roll can make your heart feel good. Well, come on, little baby, let's call it rock and roll.